ระฆังเลยเว้ยแล้วพอเสร็จมันก็ตีระฆังอย่างนี้
อ้าวไหน
เอาเฮ้ยมานั่งก่อนมานั่งก่อน
เชี่ยบ้านกูแม่งมีปัญหาเรื่องการเงินว่ะ
อ๋อเทที่โพสต์เมื่อคืนแล้วนะ
เออก็คือแม่กูเขามีปัญหาเรื่องการเงินด้วยก็เลยไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม
เฮ้ยพอดีเลยว่ะ กูเพิ่งเจองานใหม่ของกูเว้ยแม่งทำเงินให้กูแบบ วันละหมื่นเลยเว้ย
วันละหมื่นเหรอ
เออแล้วแบบเห็นเมื่อคืนมึงโพสต์ไงกูเลยอยากจะแนะนำมึงพอดีไงว่าจะทักไปแล้วเออมึงมานี่ก็ดีเลย
งานอะไรวะ
มึงคิดว่าเป็นงานแบบไหนอะให้เดาก่อนให้เดาก่อน
โอ้โหเฮียถ้าเป็นทำงานกูคงไม่ไหวหรอกกูไม่มีเวลาขนาดนั้นว่ะ
วันละหมื่น มึงอาจจะคิดไม่ออกใช่ไหมวันละหมื่นมันต้องได้อะไรวะ
มันเกิน
กูพูดตรงๆเลยว่ามันคือการพนันเว้ย
ถามจริง
เออ
พวกมึงทำอะไรกันวะ
เฮ้ยมึงมาเออพอดีเลยพอดีเลยมาเคยปอนกำลังเครียดๆเรื่องการเงินเว้ยกูก็เลยกำลังแนะนำแบบวิธีหาเงินแบบเฟี้ยวๆที่แบบเงินได้วันละหมื่นอะไรเงี้ยนะมามึงมาฟังก็ดีเลยมาจะได้รวยไปด้วยกันเลยเออเบสมึงลองเดาดิว่าอะไรมันจะได้เงินวันละหมื่นบ้างอะ
ไม่รู้ดิมันก็ไม่มีนะ
เฮ้ยแล้วถ้ากูพูดว่ามันคือการพนันอะ
ไหนมันไม่ดีนะเว้ยการพนันน่ะ
ก็มึงฟังกูก่อนได้ปะล่ะทำไมมึงแต่ละคนที่กูแนะนำไปมันต้องผู้หญิงทุกคนเลยวะมันก็ไม่คือมึงต้องลองมาดูเว้ยมึงไม่เชื่อกูอะ
ไหนมันไม่ดีมันจะทำร้ายแต่ตัวพวกมึงเอา
กูจะบอกให้นะ
เดี๋ยวนะ อะไร
กูอ่ะไม่เคยเชื่ออะไรมึงเลยนะเว้ย
เอา
แต่รอบเนี้ยกูจะลองเชื่อมึงดู
เฮ้ยเย็ดเข้เอาว่ะ
ก็แล้วแต่พวกมึงเหอะ
แล้วของมึงแล้วของมึงไม่อยากเลยก็เรื่องของมึง อืม ดีมากเพื่อนดีมากมาเดี๋ยวกูลงให้เองมาเดี๋ยวที่เหลือมึงรอรับเงินเลยกี่บาทดีวันนี้100ก่อนเนาะ
อ่ะได้ 100ก่อน
100ก่อนนะพรุ่งนี้มึงเตรียมตัวรับเงิน1,000เลยคอยดู
เชี่ย
เออ วันนี้มึงกลับบ้านไปกินอะไรอร่อยอร่อยแล้วพรุ่งนี้มึงมารับตังค์กับกูดีกว่ามาเดี๋ยวกูจัดการให้
ได้ใจมากเพื่อนขอบใจมาก
ครับ
โชคดีโชคดี
เออเดี๋ยวกูจัดการให้
ตังกูไอ้เหี้ยบอกตังกู
<laughs> โอเคเจอกันเจอกัน ก็แค่พนันเล่นยากตรงไหนวะโอ้โหไอปอนมึงแม่งกล้ามากว่ะเดี๋ยวกูจัดการให้เลยเพื่อนนี่ลงไปเลย100ไอสัตว์โอ้โหแค่นี้ก็ได้1,000แล้วโคตรง่ายเลยก็แค่เล่นพนันเองเด็ก14ยังทำได้เลยโอ้โหขอบคุณไอปอนมากเลยที่กล้าลงให้กูน่ะมีต้นทุนมากขึ้นก็ได้ตังค์มากขึ้นสิวะพรุ่งนี้ปอนมันต้องดีใจแน่ๆเลยวะมา
เฮ้ยไหน
เอาแล้วเป็นไงเงินเข้าบ้า
เฮียเมื่อคืนกูได้เงินแล้ว
เป็นไง
ที่มึงโอนมาให้กูอ่ะ1,000อ่ะ
นาถึงปะ
ของจริง
เออ
ไอ้เบสไม่โง่เว้ย
เนาะวันนี้ต่อเปล่า
วันนี้เหรอ ได้
ได้เฮ้ยแต่คราวนี้มึงต้องลง 3,000 แล้วนะเว้ย
3,000เลยเหรอวะ
เออเพราะว่าเว็บพนันมันกำหนดให้แบบลงครั้งแรกก็ประมาณนั้นแต่ลงครั้งสองมึงต้องแบบ 3,000 ขั้นต่ำแล้วไง
เชียแต่กูมีเงินในบัญชีที่มึงโอนให้แค่1,000เดียวเองว่ะ
ไม่ลงวันนี้มึงอาจจะไม่ได้นะเว้ย
แม่กู
เฮ้ย
กลับไปขอแม่
เออ
แล้วเดี๋ยวกูมาเล่นใช่ปะพอกูเล่นปุ๊บกูได้เงินเยอะแล้วกูค่อยคืนแม่
เออ
ตามนี้เพื่อน
เดี๋ยวเจอกัน
แม่
ว่า
ขอเงินหน่อย
เอาไปทำอะไร
เออเอามาเหอะขอ2,000
ฮะ2,000มึงเอาไปทำอะไร
เออเอามาเหอะนะ
ไม่กะที่บ้านเรายังไม่มีเลย
อ่ะถ้าแม่ไม่ให้นะผมไม่กลับบ้านวันนี้ โอนมาด้วย เย้ย แม่ก็ไม่ให้เงิน ขอยืมใครก็ไม่ได้มันจะเล่นยังไงวะพนันบอล อ๋อเสี่ยปัน
ใครโทรมาวะ
ฮัลโหลครับเสี่ย
อ้าวว่าไงครับน้อง
คือผมมีเรื่องจะปรึกษานิดหน่อยครับเสี่ย
อะไรอะไรว่ามาว่ามา
คือผมมีปัญหาเรื่องการเงินนะเสี่ยแล้วเพื่อนมันแนะนำเว็บเว็บหนึ่งมาซึ่งผมไม่มีเงินพอผมอยากจะขอยืมเสี่ยก่อนได้ไหมสิ้นเดือนนี้ผมคืนให้เลย
สิ้นเดือนเหรอ ได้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 
2,000ครับเสี่ย
โอเคไม่มีปัญหาครับน้อง
ขอบคุณมากครับเสี่ย
ไม่เป็นไร
เงินเข้าแล้วว่ะ เหลือ ฮัลโหลไหน
ได้ตังค์ยังได้ตังค์ยัง
ได้แล้วเพื่อนเดี๋ยวกูโอนให้เดี๋ยวนี้เลย 3,000
จัดมาเลยเฮียตอนนี้
โอเคพรุ่งนี้เจอกัน
กำลังเดือดๆเลยโอเคโอเคโอเค
โอเคเพื่อน เฮ้ยไหน
โอ้โห มาพอดีเลย
กูมาเร็วเว้ยวันนี้เหมือนแบบโชคดีไง
โชคดีเหรอ
กูรู้อยู่แล้ววันนี้ 30,000 หลำ
หลอม
กดดิกูให้เงินไปแล้วอ่ะ
มีเรื่องจะบอกไว้เชี่ยคือ เมื่อคืนกูเล่นพลาดว่ะ
อ๋อว่าไงวะ
ตอนเนี้ยเราเป็นหนี้30,000
เชี่ย
เฮ้ยแต่ฟังกูก่อนฟังกูก่อนถ้ามึงเอาเงินมาให้กู30,000วันนี้ได้อีกรอบนะเราเล่นต่อได้เว้ยแต่คือถ้าไม่ได้ก็ไอเชี่ยนี่ยาวแน่เลยไอ้เชี่ยเอาไงดีวะนี่ตรงนี้กูเครียดมากเลย
เนี่ยแล้วมึงทำของกูพลาดได้ไงวะ
โอ้ยกูขอโทษได้ไหมล่ะ มันก็พนันน่ะมันเล่นต้องเสี่ยงบ้างอ่ะหายกูหน่อยได้ป่ะ30,000นี่เชี่ยกูไม่รู้จะยืมใครแล้วเนี่ย
ได้มีคนหนึ่งเสี่ยที่กูยืมเงิน 2,000 นั่นแหละ
อ๋อที่มึงให้กูนะจัดดิโทรไปหาดิ
ได้ ฮัลโหลฮัลโหลครับเสี่ย
มีอะไรมีอะไร
ผมขอยืมเงินเสี่ยอีก 30,000ได้ไหมฮะ
มึงยังไม่คืนกูเลยอันเก่าอ่ะ มึงจะมาขออีกเหรอวะ
นะครับเสี่ย ผมขอร้อง
มึงคืนของเก่ากูให้ได้ก่อนเถอะ
ผมไม่มีจริงๆเสี่ยตอนนี้
น่าเสียนะผมขอเหอะถ้าผมไม่ได้เล่นคราวนี้ผมไม่ได้เล่นต่อแน่เลยอะผมจะจนผมจะไม่มีอะไรกินแล้วเสียผมขอร้องเหอะ
นะครับเสี่ย
กูไม่รู้แหละมึงหาของเก่าให้กูก่อน
ผมคงไม่มีให้เสี่ยครับ
ได้แล้วมึงเจอกู
ชิป หายแล้วนาย
เชี่ย
ไปละกูไม่รู้
ไอ้เหี้ย
เสีย ครับผมโทษครับ
เงินเก่ากูอยู่ไหน
ผมไม่มีให้เสียครับ
สรุปมีไหม
ผมไม่มีครับเสีย เอ้ยผมขอโทษครับเสีย ครับโอ้ย โอ้ยเอ้ย ไปดิ
มึงยังหนีกูไปไหนเนี่ย
ทำเหี้ยอะไรกันในนั้นวะไอ้สัส
ไปทำอะไรกันน่ะ
เหี้ย
แม่ครับ
เป็นไรคะลูก
แม่ครับผมขอโทษครับ ผมเล่นพนันบอลมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคิดได้ก็ดีแล้ว
ผมโทษครับแม่
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายในเมื่อทุกคนรู้ก็ควรมีสติและใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่าหลงเชื่อคำคนว่าจะรวยง่ายๆรวยอ่ะรวยได้แต่มันต้องมาจากน้ำแรงของเราและสุดท้ายผมอยากฝากคำคมดีๆนะครับหวังได้ทรัพย์จากการพนันคือความเพ้อฝันของคนสิ้นคิด
โอเคมา3 2 1เดินมาแล้วเจอเฮ้ยแบบเจอเพื่อน
ปอนมึงทำหน้า
ยังไง
friendly หน่อยมึงไม่ได้เป็นตัวร้ายขนาดนั้น
เฮ้ยเชื่อ เอาละ ยังเดินเส้นสีดำๆเนี้ยเส้นสีดำๆตรงเนี้ย
โอ้นายโอ้ my god โอ้นาย พอยัง
ไปไหนวะเซเว่นเหรอ
ไปเซเว่นเลย
เชปอนบ่อยแฟนกันยิบไร
ฮัลโหล
ว่าอะไรครับน้อง
เสีย ผมขอยืมเงิน 30,000 ได้ไหม
ของเก่ามึงยังไม่คืนเลยนะ
ได้ไหม
ก็ได้
ก็ได้ที่อะไร
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้สิวะ
มันต้องอะไรวะ
ผมไม่มีให้หรอกครับเสีย
โอเคยังมึงเจอกู
เชี่ยชิบหายแล้วนาย <laughs> เอา เอาหาพ่อ
สายตาแบบนี้ คงดูเจ้าเล่ห์ไป ท่าทางแบบนี้ คงดูไม่ค่อยน่าเชื่อใจเธอยังสงสัยในตัวฉัน เลยยังไม่เชื่อใจกัน ว่ากันว่าคนหน้าตาดีหลายคนไม่เคยมีที่จริงใจเลยสักคนแต่ฉันไม่ใช่อย่างนั้นทุกๆครั้งก็ทำและคำพูดของฉันไม่มีเจือปนยอมโดนเครื่องจับโกหก ตรวจคำพูดฉันทั้งหมด จะไม่ทำให้เธอผิดหวังถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หลอก Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักที พี่ไม่ได้ดีแค่หน้าตาเพราะทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอดจะไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูดหรอก พี่ไม่ใช่คนหลอกลวงพี่ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความ